เมื่อก่อนผมเองก็สงสัยว่าใบไม้แบบเนี้ยที่เราหมักเนี่ยมันจะกลายเป็นดินได้ยังไง แต่ทุกคนคงยอมรับว่าเนี่ยเป็นดินที่มันดีจริงๆใช่ครับผมกำลังจะบอกทุกคนว่านี่คือดิน ที่ไม่ได้เกิดมาจากดินจริงๆแต่มันคือหญ้าเขียวๆแบบนี้ที่โดนวัวกินเข้าไป จากนั้นเจ้าวัวก็จะกินหญ้าแล้วก็เคี้ยวหญ้าละเอียดเอาไปย่อยในกระเพาะของวัวต่อไปนะครับแล้วก็อื้อออกมานะครับแต่แต่หญ้าพวกนี้ยังจะไม่โดนย่อยจนจนถึงขนาดที่มันเป็นดินนะครับมันย่อยไปแค่ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นทิดวันก็เอาขี้วัวพวกนี้เอามาใส่ถุงเอาไว้ถุงกองนั้นกองที่เห็นอยู่นะครับทิดวันหมักเอาไว้หกเดือนนะครับหกเดือนเป็นแบบนั้นเลยและหลายคนก็คงคิดว่าเอ้ย ผมก็เอาขี้วัวใส่ถุงไว้แบบนี้เหมือนกันเป็นปีเลยไม่เห็นเป็นแบบนี้ ทิดวันเติมความชื้นด้วยครับรักษาความชื้นให้เขานะครับเติมเติมความชื้นให้เขาเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะเป็นดินแบบนี้เองครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคงเห็นแล้วว่าใบไม้เศษใบไม้หรือเศษหญ้าเนี่ยมันสามารถกลายเป็นดินได้นะครับและเป็นดินที่ดีมากด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ทำเกษตรนะครับ ฝากกดติดตามทิดวันทันเกษตรด้วย สวัสดีครับ